สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ยกป้ายก่อนดีกว่า จะได้ปลูกผักดูผักรวดเดียวเลยนะคะ แคปหน้าจอนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ส่งถึงประตูบ้านนะคะ แคปหน้าจอลงมา แล้วก็ดูเบอร์โทรศัพท์ป้ากิ๊ก ไลน์ป้ากิ๊กนะคะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ไม่ต้องเว้นวรรคนะ พิมพ์รวดเดียวเลยค่ะ ก็เข้าไลน์ได้แล้วนะคะ นอกเหนือจากรายการนี้ก็ถามเข้ามาทักเข้ามาก็แล้วกัน วันนี้นะคะ จะพามาดูฟักทองว่า ควรจะตัดยอดหรือไม่ตัดยอด แล้วก็จะมาดูว่าตัวผู้ตัวเมียเป็นยังไง แล้วถ้าไม่มีตัวผู้ทำยังไงเอามาดูกันค่ะ ฟักทองป้ากิ๊กไม่ได้ตัดยอดที่จริงจะต้องตัดยอดตั้งแต่มี 5-6 ใบแล้วล่ะ ทีนี้ไม่ได้ตัดยอดเราจะตัดไหมตัดเลยค่ะป้ากิ๊กจะตัดเพราะว่า ถ้าไม่ตัดนะแขนงโตช้ามากเลยค่ะเนี่ยแขนงอย่างเงี้ย เนี่ยแขนงจะเล็ก แล้วก็ไม่ยืดไม่ยาวโตช้ามาก เราปลูกฟักทองก็ต้องการแขนงหลายแขนงเพื่อให้ ได้ลูกเยอะ1แขนงเราก็เอาไว้1ลูก5แขนงก็เอาไว้5ลูกนะคะต่อ1ต้นเนาะ อันนี้ยอดอย่างเงี้ยออกดอกมาแล้วเห็นไหมแต่เราไม่สนใจละตัดเลย ตัดเพื่อที่จะเอาแขนง ลืมค่ะมัวเพลินจะให้ดูต้นที่เขาแตกแขนงนะคะที่ตัดต้นก่อนตัดดูนี่แขนงออกเยอะมากเลย เนี่ยจากข้างล่างลงมานะคะ ชี้ไปทั่วไปหมดเลยเดี๋ยวป้ากิ๊กก็จะจับขึ้นมาแต่ละแขนงเนี่ยเขาก็จะให้ลูกหมดเลยนะคะ ให้ลูก แล้วที่สำคัญบางคนยังไม่เข้าใจว่าลูก ฟักทองตัวผู้ตัวเมียเป็นยังไง แต่คนที่ปลูกบ่อยๆก็เข้าใจนะคะอันนี้ก็คือตัวเมียเขาจะมีลูกติดมาอย่างนี้ ส่วนตัวผู้ จะเป็นดอกฟักทองใหญ่ๆออกมาดอกอย่างนี้เนี่ยดอกตัวผู้อันนี้ยังไม่บานนะคะก็จะไม่มีลูกตรงก้นเห็นไหมเนี่ยตัวผู้ทั้งนั้นเลย แต่เนื่องจากเขา บานไม่พร้อมกัน ก็ไม่ได้ผสม ของป้ากิ๊กตัวเมียจะออกมาก่อนเยอะมากแล้วก็เห็นไหมคะเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยไม่ติดแน่นอนเพราะว่าเราไม่ได้ผสมเราก็ตัดออกเอาไปกินได้นะคะ เอาไปจิ้มน้ำพริกถ้าปล่อยไว้ก็จะเหลืองดอกนี้ก็เหมือนกันค่ะเมื่อเช้าบานป้ากิ๊กก็มาดู บางคนยังไม่เข้าใจนะว่าผสมตอนไหน ดอกฟักทองจะผสมได้วันเดียวค่ะคือตื่นนอนตอนเช้าจนถึง9 นาฬิกาถ้าเกินไปดอกเข้าหุบอย่างเงี้ยก็ผสมไม่ได้แล้วช่วงตื่นนอนมาดูจนถึง9 นาฬิกาถ้าเราหาดอกตัวผู้ไม่ได้ ไม่มีวันค่ะ ที่จะติดเพราะฉะนั้นดอกตัวนี้ก็ตัดเอาไปจิ้มน้ำพริก
อันนี้ไม่ได้ติดไม่ได้เป็นลูก
ไม่ติดไม่มีตัวผู้เลย
ไม่ผมคนนึกว่าเป็นลูกต้องบอกว่า
อ๋อบางคนว่าฟักทองหนูออกลูกเสร็จแล้วไม่โตค่ะเหลืองแล้วก็หลุดร่วงหมดเลย เขาไม่ได้ผสมเกสรเขาเนี่ยหุบไปแล้วค่ะเขาไม่ได้ผสมเกสรเขาก็จะเน่าไปเลยนะคะ เนี่ยลูกนี่ก็จะเหลืองไม่โตแต่ถ้าเขาผสมเกสรมีตัวผู้มาแต้มให้เขา เขาก็จะโต ภายใน 2-3 วันเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ โตขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นมันแผลบ แต่ถ้าเขาผสมไม่ติดเขาจะด้านๆอย่างนี้นะคะเขาจะไม่เป็นมันแล้วก็เหลืองหลุดร่วงเพราะฉะนั้นเราก็เก็บไปกินซะก่อนก่อนที่เขาจะเหลืองเนาะ ของป้ากิ๊กออกมารุ่นนี้ตัวเมียทั้งนั้นเลยตัวผู้ยังไม่บานเนี่ยตัวเมียจะออกมาก่อนเนี่ยเยอะเลยค่ะ เห็นไหม ตัวเนี่ยอันนี้ก็ตอกตัวเมียทั้งนั้นเลยเนี่ย มาดูเมื่อเช้าไม่ทันน่าจะนั่นแล้วล่ะ ไปจิ้มน้ำพริกให้หมดเลยค่ะ
อันนี้มันหมายถึงลูกแสดงเพศไม่ใช่ลูกติด
คุณลุงบอกว่าเขาแสดงเพศตัวเมียนะฉันเป็นตัวเมียนะคะ แต่
บางคนนึกว่าติดลูก
บางคนว่าออกมาแล้วทำไมฟักทองหนูไม่โต <laughs> เขาไม่ได้ผสมเกสรแล้วบางคนสงสัยว่าแล้วถ้าเราปลูกเป็นไร่ใหญ่ๆกว้างๆบริเวณ4ไร่5ไร่เราจะผสมเกสรไหวไหมไม่ต้องค่ะ ถ้าเราปลูกเยอะๆแมลงต่างๆผึ้งต่างๆเขาจะมาผสมให้เองนะคะเขาจะไปตอมดอกตัวผู้แล้วก็ไปเกาะดอกตัวเมียเขาจะบินว่อนทั้งวันน่ะ เขาผสมให้เราเสร็จเขาก็จะติดลูก แต่เราปลูกน้อยๆ1ต้น2ต้น3ต้น4ต้นถ้าเขาบานไม่พร้อมกันไม่มีเลยตัวผู้สักดอกไม่มีวันที่จะติดค่ะ ป้ากิ๊กปลูกหลายรอบแล้วนะ เราต้องมาหาดูมาส่องดูเกิดว่าตัวเมียบานอยู่ข้างบนแล้วเรามาส่องเจอตัวผู้อยู่ข้างล่างโอ้รีบเด็ดแล้วค่ะเอาไปแต้มให้เขาเลยนะคะก่อน9 นาฬิกาเนี่ย เปอร์เซ็นต์การติดผล จะดีมากเกือบ 100% นั่นแหละค่ะ
ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะ
อันนี้เป็นบวบเหลี่ยมนะคะคุณลุงเนี่ยบวบเหลี่ยมปลูกแซมกันไว้นี่ลูกออกมาแล้วเห็นไหมบวบเหลี่ยมนี่ไม่ต้องผสมนะคะ ป้ากิ๊กก็ยังไม่ได้ศึกษาว่าเป็นยังไงแต่เขาออกลูกมาอย่างนี้เขาจะติดเลยค่ะ ปลูกกี่รอบกี่รอบนะมีลูกมาอย่างเงี้ยก็จะโตเลยค่ะอันนี้โตแล้วนะเนี่ยแป๊บเดียวเมื่อวานยังเล็กๆอยู่เลย แล้วก็เนี่ยอันนี้ยังเล็กๆเนี่ยถ้าพรุ่งนี้เขาไม่เหลืองเขาก็จะโตอย่างนั้นแหละค่ะ ปลูกแป๊บเดียวก็ได้กินละพวกบวบเหลี่ยมเนี่ย ฟักทองก็เหมือนกันนะคะก็ไม่นานนะ ที่ป้ากิ๊กตัดไปต้นนี้เป็น ฟักทองทรงน้ำเต้าค่ะ น่าจะเป็นบัตเตอร์นัทอะไรนั่นแหละทรงน้ำเต้า แต่อันนี้คนละทรงกันเป็นลูกกลมไม่แน่ใจว่าจะเป็นฟักทอง พันธุ์คางคกหรือเปล่า แล้วคางคกก็เตรียมเอามาปลูกใหม่ละ ยอดเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าเราได้ตัดยอดเขาครั้งแรกเนาะเขาก็จะมีแขนงอย่างเงี้ยออกมาตามซอกตามข้างใบเนี่ยเห็นไหมยอดเยอะเลยค่ะ นะยอดเยอะแยะเลยเพราะนี่ไงเห็นไหมพุ่งแล้วเนี่ย ถ้าเราตัดยอดไว้แต่ครั้งแรกนะแขนงออกมาจะพุ่งเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ตัดยอดนะแขนงจะ สั้นอยู่อย่างนั้นแหละ ทีนี้ช่วงนี้ให้ปุ๋ยขี้ค้างคาวได้แล้วนะคะ ใครไม่มีขี้ค้างคาวก็ขี้ไก่ก็แล้วกันเนาะ แต่ถ้าขี้ค้างคาวนี่จะดีกว่านะคะเพราะว่าเขามี ไอ้ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมฟอสฟอรัสมีเยอะกว่า ก็จะทำให้ติดผลผลิตมีคนหนึ่งซื้อปุ๋ยขี้ค้างคาวป้ากิ๊กไปอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรที่กรุงเทพบอกว่าโอ้ป้ากิ๊กเอาขี้ค้างคาวใส่ฟักทองดกมากๆเก็บกินจนแจกกันแทบทั้งหมู่บ้านเลยเขาแซวเล่นๆเนาะแจกได้เยอะเลยได้หลายหลังเลยเดี๋ยวก็รอดูของป้ากิ๊กกันแล้วกันนะ ว่าจะให้ผลผลิตเป็นยังไง กำลังจะปลูกใหม่ข้างในเอาคางคกมาปลูกจริงๆอันนี้เพราะอันนี้จำได้ไม่แม่นนะคะ ทีนี้ก็จะปลูกใหม่ลองดู ในนี้จะมีบวบเหลี่ยมมีฟักแล้วมีน้ำเต้าค่ะน้ำเต้าก็ น่าจะเป็นเนี่ยใบนี้น้ำเต้า แล้วอยู่ข้างในยังไม่ได้ออกมา2กระถางทุกอย่างป้ากิ๊กปลูกในถุงนะคะไม่ได้ปลูกลงดินนะเพราะว่าพื้นที่จำกัดให้เราเอาลงถุงอย่างนี้แล้วตั้งมาเรียงติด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 กันได้เพราะว่ารากเขาก็จะไม่ไปยุ่งกันเนาะกินอยู่ในถุงของใครของมันไปอย่างเงี้ยแต่ถ้าไปปลูกลงดินจะปลูกชิดๆกันอย่างนี้ไม่ได้นะคะต้องห่างกันอย่างน้อยๆประมาณสัก1 เมตรอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้ามีถุงอย่างเงี้ยสบายค่ะตั้งไปเถอะมีถุงมีเข่งเรียงกันเข้าไปเพียงแต่ว่าเอาสายให้เขา นะ ผูกสายให้เขานำให้เขาขึ้นไปข้างบนเขาก็จะเกาะขึ้นไปค่ะเนี่ยเกาะขึ้นไปแล้วก็จะไปออกลูกอยู่ข้างบนให้เราเห็นเนาะส่วนออกก่อนก็จะอยู่ด้านข้างๆก็คอยดูกันแล้วกันนะคะ นะคอยดูผลผลิต ติดตามดูว่าปีนี้ป้ากิ๊กจะมีฟักทองกินเยอะไหม คลิปนี้ก็ เหมาะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจเรื่องตัวผู้ตัวเมียฟักทองหรือว่าการตัดยอดควรตัดดีไหมหรือไม่ตัดดีแล้วก็การให้ปุ๋ยก็ได้ความรู้หลายอย่างนะคะ ปุ๋ยนี่ก็ควรจะให้ทุก10 วันค่ะพวกฟักทองเนี่ยอย่าเกินนั้นนะคะเอาโรยรอบๆบริเวณปากถุงไว้ให้เขาก็ประมาณ1ช้อน โอเคเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเปิดการมองเห็นค่ะแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ